อยู่ห้อง Tuton ซ่าและเราจะมารีวิว combo Nightmare Nightmare เก้าหกศูนย์ Elevate ไปดูกันเลย โอเคแล้วตั้งกล้องไม่ตรงโอเคเราจะเอาเจ้า Nightmare มาสู้กับตัวใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะรีวิว แต่ก็เป็นตัวเก่าที่ combo ใหม่รานเดกเกอร์ห้าหกศูนย์ เอ่อไซโครน มา เอา Nightmare ลงก่อน เอ้ย Nightmare spin finish ไปก่อน มารอบที่สอง Ready set to go โอเค Nightmare ก็ spin finish ไปอีกรอบ Nightmare นี่ตึงจริงๆ ไม่มีไม่โหเรื่องสายปัญหาแล้วเก่งเฉยโอ้ย burst finish สวย รานได้ก็สองคะแนนสองต่อสองแล้วตอนนี้ โอเคงั้นก็มาต่อเลย Nightmare สองคะแนน รานเดกเกอร์สองคะแนน อันนี้ รานเดกเกอร์ค่อยๆแซงแซง Nightmare เริ่มเอียงและ Nightmare เริ่มเอียงแต่แต่ Nightmare spin finish สามต่อสองมาดู Ready set three two one go shoot ไอ้เมลคอมโบนี้ผมได้มาจากเพื่อน เก่งอยู่นะจะคือเก่งอยู่ ซึ่ง Nightmare ชนะ งั้นมารอกับตัวที่จากคลิปก่อนก็น่าจะรู้ว่าโหดขนาดไหนอย่างเชลเตอร์เด็กห้าศูนย์โรรัช มา Nightmare ลงก่อน Shelter Deck พยายามแคะอุ้ยจะ burst ไหม ไม่ burst Shelter Deck ไม่ burst นะ โอเค Night Mail หนึ่งคะแนน Night Mail Ready set go อืม ตอนนี้ผมอ่อนให้ Shelter Deck เลย เพราะว่า Shelter Deck มันใส่แล้วมันหลุดออกจากที่ชุด Shelter Deck จะชนะ Night Mail ได้หรือไม่ อืมเสมอไป Ready set to go ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ Night Mail หนึ่ง Shelter Deck ศูนย์ Night Mail จะขึ้นมาเป็นสองไหมอืม Night Mail สองคะแนน Ready set to go Shelter Deck สองคะแนนตามมาติดๆทำไมตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้ว สองต่อสอง Shelter Deck ขึ้นอีกครั้งหนึ่งไอ้ที่ท้ายแล้วลงมา โอ้โห ตอนนี้ Night Mail เริ่มเอียง Shelter Deck ก็เอียง แต่ Shelter Deck เอียงแล้วมันโหดขึ้นอะ spin finish เลย Shelter Deck สาม Night Mail สอง Ready set go Night Mail จะชนะไม่ได้ คิดว่ารอบนี้ Shelter Deck น่าจะชนะ เฮ้ยแต่ Night Mail ก็เคาน์เตอร์เขาได้อยู่ อันเป็นประตูสีเขียว ใครก็รู้ ตอนนี้ Night Mail เอียง Night Mail เอียง อือ Shelter Deck ชนะขาดลอยหรือเปล่า Shelter Deck ชนะ เลย งั้นจบรีวิวแค่นี้กับการรีวิว Night Mail เก้าหกศูนย์ Elevate